ผมมาทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนนะ แล้วก็ไปทุกซอกทุกมุมเพื่อหาความจริง คำถามว่าเคยเห็นอาวุธหนักไหม เรียนตรงว่าไม่เคยเห็นอาวุธหนักแม้กระทั่งหนึ่งครั้ง ที่เห็นเนี่ยแน่ๆก็คือมีพวกหนังสติ๊ก นะครับ แล้วก็ไม้ แม้กระทั่งมีดดาบเนี่ยผมเคยเห็นคนคนหนึ่งมีดแบบทำเองนะใส่ปลอกนอกนั้นเนี่ยยังไม่เห็นอะไร แล้วก็สิ่งที่เขาถือกันก็คือพวกตะไล นะครับคล้ายๆกับบั้งไฟ นะครับ ฉะนั้นในนี้ทั้งหมดเนี่ย ถ้าจะมีอาวุธหนักซ่อนอยู่ผมไม่เคยเห็น แล้วเขาก็เปิดเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์ทุกตู้ให้ดู แล้วเขาไม่มีจุดไหนเลยที่ไม่ให้คนเข้าแม้กระทั่งห้องน้ำ นะครับ ถ้าเขาจะมีอาวุธหนักที่เขาออกมาใช้เนี่ยผมแน่ใจว่า ผู้สื่อข่าวต้องเห็นในนั้นเนี่ยเต็มไปหมด ผู้สื่อข่าวทั้งไทยทั้งเทศเนี่ยเต็มไปหมด แต่เราไม่เคยเห็นเลยจริงๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราได้ยิน ระเบิดดังๆเนี่ยก็คือประทัด นะครับ เนี่ยในบริเวณนี้เนี่ยสำหรับผมนะ ผมไม่เห็นยังไม่เห็นอะไรเลย นะครับและในนี้ก็ หน้าที่ของสื่อมวลชน ที่พยายามเอาความจริงออกมาเนี่ยนะครับเปิดเผย ฉะนั้นก็ เป็นพวกที่ คนจนที่ต้องการ เรียกร้องความเป็น กินดีอยู่ดี ความยุติธรรม นะครับ ฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้า มีรัฐบาล ที่เข้ามาแล้วก็ช่วยแก้ไขทีละเปราะทีละเปราะ เพราะว่าในที่สุดเนี่ย เมื่อทุกคนเห็นว่า สิ่งที่ผิด ได้รับการลงโทษ ตามกระบวนการกฎหมาย กระบวนการยุติธรรมของบ้านเราเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้เกิดความสมานสามัคคีกันได้หรือไม่ ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ผมว่าลำบากจริงๆแล้วก็การที่รัฐบาลจริงๆอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยส่งคนเข้ามาดู นะครับแล้วก็สกรีนหมดเลย เรียงหน้ากระดาน100คนเงี้ยแล้วก็สกรีนไปทางนี้เขายินดีนะฮะทางหลังจากที่เราคุยเขาก็บอกเขายินดีเปิดหมดทุกอย่าง แต่ว่าจะมีใครแปลกปลอมเข้ามาผมคิดว่าคนจำนวนมาก นะครับ แต่ว่ากว่าจะเข้ามาได้นี่เขาต้องค้นนะ ขนาดผมเป็นสื่อมวลชนเขาก็ขอเปิดดูตอบตัวมีอาวุธไหม อันนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ละเว้นเลยเพราะเขาก็กลัวเหมือนกัน ว่าถ้าใครเข้ามาสร้างสถานการณ์เนี่ยนะครับก็แน่นอนอ่ะเขาก็จะไม่มีความชอบธรรมที่จะอยู่ในพื้นที่ เขาจึง ระมัดระวังมาก ยังไงก็ตามเนี่ยก็อยากจะขอให้ทางภาครัฐบาล ก็ ฝ่ายคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วพี่น้องกันทั้งนั้น ผมคิดว่าทุกคนรัฐบาลก็ มีความที่ต้องการที่จะให้เห็นความสุข แต่ว่าทำไมเราไม่มีอะไรที่สามารถที่จะ give and take นะครับ แล้วก็หาอะไรที่มันเป็นจุดสมดุลอาจจะไม่ดีทั้งสองฝ่ายไม่ได้ 100% ทั้งสองฝ่าย แต่ในที่สุดเนี่ยก็จะเกิดความสงบ เพราะผมแน่ใจเลยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านก็ทรง ไม่สบายพระทัย ทางนี้เนี่ย เรียนว่าเขามีความพยายามจริงๆที่จะขอ พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับเรื่องของ politics เรื่องของการเมืองเนี่ยผมก็ไม่ได้ มีความรู้มากนักนะครับ แต่ว่าเขามีความ จริงใจที่ต้องการ ที่จะให้สถานการณ์นั้นสงบ แล้วก็ไม่เกิดความสูญเสียต่อไปเพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ ความเป็นจริงเป็นยังไงเนี่ยคนที่ ไม่หวังดีต่อประเทศชาติเนี่ยก็ต้องเข้ากระบวนการยุติธรรม แล้วก็ขอให้ความกระบวนการยุติธรรมเนี่ย เอาจริงเอาจังกับ คนที่ผิดจริงๆนะครับ แล้วก็คนที่ผิดก็ขอให้รับผิดแต่เป็นลูกผู้ชายนะ และศาลจะ มีความเมตตาปราณีลดโทษอะไรก็สุดแล้วแต่จากหนักเป็นเบาแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ยอมรับผิดนะครับถ้าใครผิด มันจะได้จบ แล้วก็ ในข้อเรียกร้องของ เสื้อสีต่างๆ ก็น่าจะเอาข้อเรียกร้องนั้นเนี่ยนะครับ ให้คณะกรรมการที่เป็นกลางจริงๆนะครับ ให้ทั้งสองฝ่ายเลือกมาเลย แล้วก็ค่อยๆแก้ทีละเปลาะ ผมสมัยก่อนได้ยินว่าเสื้อเหลืองเนี่ย มีข้อกังขาถึง40ข้อ ก็ค่อยๆแก้ทีละข้อ ถ้าสมมติว่าโทษหนักเกินไปก็เอานะลดโทษให้หน่อยแต่ว่าให้เข้ากระบวนการยุติธรรมเสีย เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเสื้อแดงมี ข้อกังขา ก็ขอให้ช่วยแก้ทีละข้อทีละข้อ แล้วผมแน่ใจว่าเมื่อได้แบบนั้นแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มเข้าใจว่า มีความอย่างน้อยที่สุดในที่สุดมีความยุติธรรม ตรงนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นการแก้ถ้าปล่อยปัญหาไปแล้วเนี่ยไม่จบ แล้วก็ดูถึงความฮึกเหิมของคนเนี่ย หลังจากที่ได้สัมภาษณ์นะครับพอดีไปเป็นล่ามให้กับ ชาวต่างชาติสื่อต่างชาติ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าเขาพร้อมที่จะยอมตายเพื่อประชาธิปไตย ก็แสดงว่าในความรู้สึกของเขาประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่มีในหัวจิตหัวใจเขา จะทำยังไงครับที่จะให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย ตรงเนี้ย ถ้าให้เขามีความรู้สึกผมคิดว่า ทั้งสองฝ่ายนะจริงๆน่ารักผมไปคุยกับทหารเนี่ยนะฮะทหารให้ความน่ารักมากให้ความเป็นกันเอง ผมมาคุยกับเสื้อแดงเขาก็ให้ความเป็นกันเอง กับผม แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทหารกับเสื้อแดงเนี่ยถึงไม่สามารถที่จะปรองดองกันได้ ฉันใดฉันนั้นนะรัฐบาลก็เหมือนกัน ผมไม่ทราบจริงๆว่า เรื่อง การเมืองเนี่ยนะครับการอำนาจ อะไรต่างๆเนี่ยทำให้คนเนี่ย ไม่คิด ก็เสียดาย แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ในเรื่องของการสลายการชุมนุมผมอยากจะขอร้องจริงๆให้ทำโดยระมุนระม่อม แล้วถ้ามีใครก็ตาม ที่ใช้อาวุธหนัก นะครับ จัดการเลย แต่ว่าในที่ผ่านๆมาเนี่ย ผมไม่ได้เบลม หรือว่าตำหนิทหารเพราะทหารมีความอดทนมาก นะครับจริงๆมีความอดทน แต่ว่าเมื่อถูก ยั่วยุนะครับบางครั้งเนี่ยทหารหนุ่มเนี่ยก็ ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ มีครั้งหนึ่งเนี่ยนายเขา จำเป็นต้องไปตบหัวทหารหนุ่มด้วยซ้ำไปแล้วก็เอาปืนเนี่ยยกขึ้นเพราะว่าไม่ควรที่จะเล็งปืนที่มีลูกกระสุนจริงเนี่ยนะครับเข้าไปหาจะเป็นใครก็ตาม แล้วก็ ผมเป็นทหารท่านหนึ่งเนี่ย ตื่นเต้นพอนายบอกอยู่ตรงนู้นปั๊บหันไปแล้วก็ยิงแล้วโอ้โหผมใจแทบสลาย เพราะถ้าเป็นพี่น้องของเขาเองเนี่ยแล้วไปโดนกระสุนเข้า ผมว่าไม่มีใครอยากที่จะให้พี่น้องตัวเองเนี่ยได้โดนกระสุน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยการปฏิบัติ ที่ท่านนายกได้พูดการปฏิบัติแบบสากลเนี่ย เนื่องจากว่ามันมีการเผชิญหน้ากัน ฉันก็ต้องรักษาระยะห่างเนี่ยมาก เมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย ก็ มันก็ไม่มีทางที่จะ ปฏิบัติได้ ฉันจะต้องหาทางที่จะให้เกิดความละมุนละม่อม อย่างไร ผมคิดว่าแสดง ตามความคิดผมนะ เป็นคนที่พูดง่าย เป็นคนที่พูดง่าย มีความเป็นมิตรไมตรี เช่นเดียวกับทหาร แต่อะไรต่างๆ ผมว่าเราต้องพึ่งนักจิตวิทยานะ ให้นักจิตวิทยาเนี่ยเข้ามา ร่วมด้วยในการเจรจา นะครับแล้วก็ คงจะต้องหาวิธีที่จะ ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปในกระบวนการเจรจานะครับ ได้พบเข้าใจในเรื่องของ ความเสียหาย ก็ท่านคิดดูแล้วกันตอนนี้เนี่ย ถ้าเราคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเศรษฐกิจเสียหายไปแล้วเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ แต่ว่าความผิดพลาดจริงๆเนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่เราไม่เคยมี เหตุการณ์แบบนี้ เช่นในเหตุการณ์ในวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้เป็นจุด อันตราย คนเสียชีวิตมากมาย ผมเองก็ไม่อยากเสียชีวิต ผมก็ไม่อยากจะเห็นทหารเสียชีวิต ผมไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยที่ ตรงสนามมวยลุมพินี ก็ปราก